ครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะครับพ่อผมมือเอานะครับเชฟนกแก้วสายฟูดการกินประเทศในใจนะครับ มาที่ช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับเมื่อนี้กะมาเฮ็ดเขานะครับนาโยนอีกนะครับ เป็นเขาดอนะครับ สีพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการ เฮ็ดนะครับ วิธีผสมเขานาโยนนะครับ แบบง่ายๆสไตล์แรปเปอร์การเกษตรนะครับ เดี๋ยวสีพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าเขาใส่ส่วนผสมอัตราเท่าใดนะครับ อันนี้บ่มีสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่ชอบบ่ชอบก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับสำหรับการผสมนะครับนี่ครับ ใส่คุนี่นะครับ นี่ครับคุถังนี่นะครับ ผสมนะครับ ดินนะครับ สามคู่ถังเครื่องนะครับ กับเขานะครับเมื่อนี้พันเขาที่ใส่นะครับ ก็เป็นของบริษัท ซี พี นะครับนี่ครับ ซี พี นะครับ ซี พี แปดแปด นะครับใส่นะครับเขาดัวนะครับ ไว้เฮ็ดหน้าปังนะครับ นี่ครับ สำหรับเขา ซี พี นะครับ เป็นเขาบ่ไว้ต่อช่วงแสงนะครับ อายุเก็บเกี่ยวกะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อนะครับ สามารถเฮ็ดได้ตลอดปีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราสิมาผสมกันเลยนะครับ ว่าเราใส่อัตราส่วนเท่าใดนะครับ สำหรับสูตรแรปเปอร์นะครับกะใส่ หนึ่งต่อสามเครื่องหรือหนึ่งต่อสี่นะครับ แต่ว่าเมื่อนี้สิได้ เขาหนึ่งคุนะครับ ดินสามเครื่องนะครับนี่ครับ กระสอบนี่ก็คือสามเครื่องนะครับ ตวงมาแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวสิผสมกันเลยนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเขาก็เสียว่าเทแซงสินะครับนี่ครับ เขานะครับ วิธีการแช่เขาก็ แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับเอาคืนหนึ่งคืนเม็ดเขาสีงอกประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้สีงอกค่อนข้างที่สีดีนะครับ แล้วก็สีนี่ครับ คือจังผสมปูนนะครับ โคเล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 เข้ากันนะครับ อันนี้ก็เตรียมถาดนะครับ ถาดเลี้ยงพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เลี้ยงถาดนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ครับ ย่านว่าเป็นระเบียบแล้วเอาเพียกมาเคียงเอานะครับนี่ครับ เอาเพียกมาดิ่งเอาคุณหอดคุณนะครับ อันนี้ของแม่ป้านะครับ ซี พี แปดแปด กันนะครับ แม่ป้านี่อันนี้มืออาชีพนะครับว่าต้องใส่เพียกนะครับ ระดับสายตาเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสีไปผสมก่อนนะครับ แล้วสีมาเทให้เบิ่งนะครับว่าเขากวดเขาจังใดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พี่น้องมาเบิ่งวิธีกวดเขานะครับนี่ครับ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับนี่ครับ อุปกรณ์ที่ใส่ก็คือเมียนะครับ <laughs> อุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับ แรปเปอร์ใส่ก็คือเมีย หยอกหยอกครับนี่ครับนี่ครับคือ
เป็นสร้างปูน อัตโนมัติ
เกียงเอียงกว่าเขาห้องอันนี้คือป่ะ
ไม่รู้
อันนี้ฉาบปูนนะครับนี่ครับ
เอียง เอียงซาปูน
นี่ครับนี่สองอัน
เอียงมันอันน้อยๆพุ่นมัน
อันนี้มันเอียงกับบลูนะครับ
มันซาปูนล่ะ
อันนี้แต่ว่าอันนี้ฉาบปูนแล้วครับนี่เขากวดกวดกวดมา
พี่สงแม่ป่าย่างนี่พี่
มันจะเป็น อืมอันนั้นไหมนะครับ
เฮ็ดได้ก็ได้ที่ถนัด
อืม นี่นะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมที่แล้วนะครับ
บอกคนแด่เลี้ยงให้เอาเพื่อกันปวดง่าย
อืม โอ้ลืมบอกสูตรนะครับ วิธีการเลี้ยงถ่านนี่ครับเอามันขี้กันอย่างที่นะครับ ขี้กันนะครับ นี่เห็นป่ะ เห็นป่ะครับขี้กันแล้วเราจะกวด
สิได้ไว้
กวดไปทั้ง ซ้ายมือนะครับ นี่ครับ
เออแม่ป่าเฮ็ด
นี่ครับ นี่ครับเบิ้ง วิธีการนี่ครับ ง่ายๆนะครับ สไตล์แรปเปอร์การเกษตรนะครับ
ตามถนัดนั่นละไว้มากแบบใดก็เฮ็ดจั่งซั้น
คันผู้ใดคิดว่ามันใช่ก็กดไลค์ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดคิดว่ามันแมนก็กดแชร์ให้ในเด้อครับ ให้ความเอ็นดูแรปเปอร์การเกษตรในเด้อครับนี่ครับ ของบัดนี้ สิเฝ้าไปซอยเมียก่อนนะครับ เดี๋ยวเมียสี่ศูนย์นะครับเอา
นี่สิหัวร้อน
จวดคือเก่า